นั่นเป็นลางไม่ดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสองกดซ้ำอีกรอบนึงคือเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ซันสุห่อนี้มูลค่า
สามร้อย
สามร้อยบาทเป็นซันสุที่แพงที่สุดเท่าที่เคยได้มานี่
สัดส่วนที่แพงที่สุดถ้าเรากวักขึ้นมามันก็ได้แต่มันจะลงถึงเหรอ
ได้อะลองดู กดลงมา เพราะว่า
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโบตี้นะคะว่า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ไทซ่าอาณาจักรทูคีบ
ใช่วันนี้เรามาที่ไทซ่าอาณาจักรตู้คีบสาขาอะไรก็ไม่รู้ที่นี่เขามีสามสาขานะทุกคนก็คือ
ที่สามสาขา
ร้านเนี้ยเขาจะมีสามสาขาวันนี้เราอยู่ที่พหลโยธินนะคะ มาม้ามีงบให้เอาเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยพอเหรอ เดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าได้มากกว่านั้นก็ดีค่ะ
ได้อะได้มากกว่านั้นก็ดีเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันก่อนดีกว่าว่ามาให้งบหนูสามร้อยบาท โอเคปะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหนูจะหนีบอะไรได้บ้างไปดูข้างในกันก่อนว่ามีอะไรบ้างเดินไปเลยค่ะ อุ๊ยอาจารย์ยอด <laughs> นี่เข้ามาข้างในแล้ว เราจะแลกตรงนี้เองหรือว่าเราจะไปให้พี่เขาแลกให้
เอาตรงตรงนี้ดีกว่า
แลกเองใช่ปะ
ได้ไงอ่ะ
กรุณาเตรียมธนบัตรให้พอดีอะเอามาเลยสามร้อยบาทดึงออกมาเอามาสามร้อยพอนะแบงค์ร้อยออกมาสามใบเดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้หนูจะได้อะไรกลับบ้านบ้างแต่ว่าเธอรูดซิปให้ฉันด้วยฉันมีมือเดียวฉันต้องถ่ายคลิปให้เธอเนี่ยโอเค
ใส่ไงอ่ะ
ก็หยอดเข้าไปใส่เข้าไปทีละใบ
ตอนนี้ก็แลกเหรียญมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็จะมานับว่าเหรียญครบไหม
ได้อ่ะนับนี่นับใส่ตรงนี้
ครบค่ะ
เลยจ้าอู้ที่นี่ของหนีบเยอะมาก
เนี่ยซันสูงก็มี
มีซันสูด้วยเหรอ
เรามาที่นี่เพื่อ
ไหนอ๋อคือมาที่นี่เพื่อซันสุ
ใช่ใช่เพื่อเพื่ออันนี้
เพื่อที่จะหนีบซันสุมันจะได้ไหมเนี่ย
ใช่ เฮ้ยอาจจะได้ก็ได้เราจะเป็นเริ่มจากอะไรดีคะเราก็จะไปดูกันก่อน เราต้องเอาอีรถเข็นนั้นไหม
โอ้เธอนี่มั่นใจเหรอว่าจะได้จะรถเข็นไปเลยเหรอ
ก็มันไม่มีอ่ะ เฮ้ยไม่รู้ก็มันไม่มีอย่างอื่นแล้วจะใส่เอาไว้ไหน
ลองก่อนไหมลอง อ่ะหนูลองเริ่มก่อนเลยหนูอยากได้ซันสูหนูไปลองหนีบซันสูดูเลยว่าหนูจะได้เท่าไหร่สามร้อยวันนี้หนูจะให้เล่นเล่นหมดเลย
เฮ้ย จะได้เลย
ดูเลย จะรอดไหม เฮ้ย
ไม่น่ารอด
ไกลไปต้องเอาใกล้ๆสิเจ๊เจ๊ต้องเล็งก่อน
ก็ก็ใช่
เข้าได้ปะ
ไม่เอาเอาอันนี้ก่อน
อ่าอ่าเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ได้ได้แล้ว
อ่ะลองดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้ตรงไหนวะ
ไกลใกล้ยังไงไกลกว่าเดิมอีก
ใกล้ตรงไหนวะ
เนี่ยอันเนี้ยเชื่อป้าดิ
เขาอยากได้เสื้อแดงไง
เอาเอาไหนก็ได้เอาทรงไหนก็ได้
อ๋อ
เอาเลย เอาตรงขอบขอบสามเหลี่ยมอ่ะขึ้นไปไอตัวห่อเขียวอะได้เนี่ยที่เห็นมันนั้นนะ
เออเข้าไปอีกเข้าไปอีก เออ
ซ้ำอีกรอบนึงอุ้ย
ที่เคยดูมาเขาบอกมันต้องใช้แบบเหวี่ยงแต่มันไม่เหวี่ยง
เอาลองดูเอาเท่าที่ทำได้ อุ้ยเกือบแล้ว
อุ้ย
โอ้
เออ
ได้แล้
ลงสักทีถ้าไม่ลงนี่จะจะวีนอ่ะ
ว เย้อะได้แล้วได้
ได้ซองหนึ่ง
เราได้ซันสูตรตามเป้าหมายของเราแล้ว
ใช่ค่ะได้มาอันหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปหนีบตุ๊กตาบ้างโอเคไปเดินดูว่ามีอะไรน่าหนีบโอเคไหมไปกัน
ใช่ค่ะ เนี่ย
เอามามาถือให้มา
ขอบคุณค่ะ
ลองดูอะไรไปดูตุ๊กตาน่ารักน่ารัก มีอะไรน่าหนีบบ้าง
อุ้ย
ไหน
จิ้งจกน่ารักนะ
เอาดิลองหนีบดูไหมอุ้ยมีเนยมีเนย
เฮ้ยเอามีเนยเหรอ
เออมีเนย
แปลกๆนะมีเนย
เฮ้ยลองดู
เอาเอาจิ้งจกไหมจิ้งจกน่ารัก
อ่ะได้จิ้งจอกก็ได้ลองหนีบดู
อยากได้จิ้งจก
อ่าโอเค ดูซิได้ไหมเพื่อนๆมาลุ้นกัน
มันไกลอ่ะ
เอาตรงไอ้ได้แหละตรงสามเหลี่ยมอ่ะดีสุดเลย
ได้แล้ว
ฮึบกดซ้ำกดซ้ำกดซ้ำอุ้
เอ้ยไอหัว
ย
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน
ไอหัวลิ้มไอหัวลิ้มไอหัวลิ้มเอาหัวลิ้ม
ฮะ
อันไหน
มาจะเอาไอหัวหลิม
อยากได้หมีเนยเหรอ
อะไรหัวหลิม
ไอสีน้ำตาลไอหัวหลิม
หมีเนย
ไม่รู้เรียกมันไอหัวหลิม
ปกติอยากได้จิ้งจอกอ่ะลูกอยาก
เออเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
อ่ะอันหนีบหนีบเอาหมีเนยให้ป๊าก่อน
โอเค
โอ้หัวหลิมไอหัวหลิม
นั่นแหละ
หัวหลิม
เออเอาเลย กดซ้ำอีกรอบนึงคือเฮ้ยเฮ้ยได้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 อุ้ย
เฮ้ยอีกทีนึงอีกทีนึง
มันคว่ำแล้วมันคว่ำแล้ว ดูหน้าดิคือหนักกว่าคนหนีบคือคนเชียร์
ใช่
เอาเลยเอาเลย
หัวหลิมหัวหลิมหัวหลิม
หุยกดซ้ำกดซ้ำเอ้ย หุย
ว้า
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะเหรียญจะหมดแล้วเนี่ย
มา อุ้ยไม่ได้ ไปเอาไปเอาตู้อื่นไปดูตู้อื่นที่มันน่าจะตกตกปะลองดูตู้ไหนที่มันอยู่ขอบขอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตู้เหวี่ยงใช่ไหมเราลองไปเดินดูก่อนมีอันไหนที่มันน่าจะตกบ้างนะเนี่ยยูนิคอร์นก็ตกได้แต่ยูนิคอร์นหัวยาวไม่ไม่ชอบ
มาไหนต่อ ฝั่งนี้อะไร นี่มันยูนิคอร์นเลยเอาไหนเด
มีอะไรอีกมีอะไรอีกเดินดูเดินดูดูดิว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างวันนี้คือเรียวๆสุดๆเลยไปเดินดูถึงข้างหน้าเลยก็ได้ดูพี่เขาได้เต็มรถเข็นเราต้องได้บ้างนะ
ไม่รู้
<laughs> เขาได้เต็มรถเข็นเลย
แล้วเบียคาดหวังเอาขนมไหม
บอกพี่เขานะ
ไม่คุ้มเลย
บอกพี่ครับรับเปิดสมัครเป็นลูกศิษย์ไหมครับ
ฮะ ตรงไปตรงไปตรงไป
เราจะเอาอันไหนนี่คืออะไรเฮ้ยมาเบีย
<laughs> ลองดูก็ได้สนุกสนุก หนีบดู ตู้ละเหรียญสองเหรียญก็ได้
ตัวละเหรียญเอง
ยูนิคอร์นก็น่ารัก ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตกอุ้ยอุ้ย
เอามาอีกอันนึงนะ
เอาอีกเลยไม่เป็นไร
เอาไหนดีอันไหนคิดว่าตกอันเดิมเหรอ
เอาอันเดิมก็ได้อันเดิมก็ได้ ปึ๊บ อึ๊บเอ้ย
ทำไมพี่ไม่ตกให้ผม
ไม่เหรียญ เอาคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยใกล้แล้ว ปึ๊บ
ตกให้ผมเถอะพี่พี่ตกให้ผมเถอะ
ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย
เปลี่ยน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 ไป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 ที่อื่นไปที่
ไป มาตี้ยูนิคอร์นน้องแลบลิ้นน้องน่าเอ็นดูนะ
เฮ้ยน่ารักอะตอนนี้เอาเอาสีชมพูนะ
เออ อ่าได้ได้ได้ ปึ๊บ วี
อุ้ยอุ้ยน่ารักอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาไปถ่าย
เอาไปเจอตัวนี้กันนะ
ได้ได้ อุ้ยน้องคว่ำแล้ว
<laughs>
เฮ้ยกดผิดฮึบ เอ้ยไป
ไปเถอะไม่ไปเถอะ ไป พอไปเกลียด
เฮ้ย
ถ้าเรากวักขึ้นมามันก็ได้แต่มันจะลงถึงเหรอ
นี่ อ่ะได้อะลองดู นี่ไงลองเอาผู้ที่มันคว่ำอยู่
เอ้ยเอาตรงนั้นมาข้างในมันมัน
อ่ะแล้วได้อะลองดูลองดู
สูง เอาตัวนี้แหละ
แปลว่าจิกหลังหลังกลาง
พี่เขาโคตรโปรเลยอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ใช่พี่เขารับลูกศิษย์ไหม
มันไม่ได้เรื่อง
ว้าย
ไม่ได้แรง
ลองจิกกลางหลังๆม้วนก็ไม่ค่อยว่างไง
ว้า
เปลี่ยน
โอเคมาปิดคลิปกันเถอะสำหรับคลิปนี้นะคะที่เรามาไทซ่าอาณาจักรตู้คีบวันนี้
ขาดทุน
เออถ้าถามเรื่องขาดทุนเราก็ขาดทุนตั้งแต่มาเล่นแล้วแหละแต่ว่าหม่าม้าตั้งใจให้หนูมาทำคอนเทนต์สนุกสนุกเราได้ซันสุมา หนึ่งห่อเท่ากับว่าซันสุห่อนี้มูลค่า
สามร้อย
สามร้อยบาทเป็นซันสุที่แพงที่สุดที่เคยได้มา
ชั้นสูงที่แพงที่สุดในโลกค่ะ
ใช่เดี๋ยวเรากลับบ้านไปลุ้นการ์ดกันที่บ้านว่าเราจะได้กัน
เฮ้ยแต่รู้แล้วอ่ะมันคือใครอ่ะคนนี้ฮาสูตร
รู้แล้วเหรอ ไหนไหน ฮัทเป็นชุดสูทเหรอคะ
ฮาสูตรค่ะที่
ได้เลยเหรอไหนมาเช็ค
นี่ฮาสูตรจำได้
อ๋อ โอเคพื้นหลังสีเขียวเท่ากับว่าได้เป็นฮาร์สูท
ใช่ฮาสูตรอีกแล้วนี่ใบที่สามแล้วนะ
หาคนรับเลี้ยงน้องต่อไหม
หาคนเลี้ยงน้องค่ะ
หาผ่านคลิปนี้เลย
หาคนเลี้ยงน้อง
หาคนเลี้ยงน้องผ่านคลิปนี้นะคะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่อยากจะมาลองเล่นที่อาณาจักรตู้คีบนะจริงๆเขามีตุ๊กตามีอะไรให้อ่ะเยอะแยะเลยเพื่อนๆลองไปดูเขามีสามสาขาลองไปดูที่เพจเขาดูได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญคือทางร้านไม่ได้สปอนเซอร์พวกเราสองคนแม่ลูกนะคะแต่ว่าพวกเราอยากมาเล่นสนุกๆเนาะ
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้จ้ะปิดคลิปจ้ะ
อ่า
ไปซื้อของกินมาปิดคลิปให้มาหน่อย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โบตี้ด้วยนะคะ วันนี้โบตี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายไป